มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ก่อเกิดณบ้านเช่าครึ่งหลังในซอยทานทิพย์ถนนประชาสโมสรตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่บ้านหลังนี้นายประหยัดภูหนองโองชายหนุ่มตาบอดได้เริ่มงานการสอนหนังสือเด็กตาบอดจำนวน สิบสาม คน บ้านแห่งนี้เป็นที่พักอาศัยและสถานสอนหนังสือเด็กตาบอด การเรียนการสอนในบ้านหลังนี้เน้นการเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ให้ความรู้ในการอ่านหนังสือและการเขียนอักษรเบล โดยมุ่งหมายที่จะให้เด็กตาบอดเหล่านั้นสามารถช่วยเหลือตนเองได้ในชีวิตประจำวัน ก่อนที่จะเข้ารับการศึกษาภาคบังคับในโรงเรียนทั่วไป บ้านหลังนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งหมื่นแปดสิบสอง บาท จากมิสซิสโรสลิม สุภาพสตรีชาวสิงคโปร์ และได้รับการบริจาคเตียงนอนจำนวน สิบสอง เตียง จากมูลนิธิสุภนิมิตแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นทุนเริ่มต้นในการจัดตั้ง สถานคริสเตียนสงเคราะห์ การศึกษาคนตาบอด การจัดตั้งในครั้งนั้นไม่ได้จดทะเบียน เพราะเห็นว่าเป็นการสงเคราะห์ สถานคริสเตียนสงเคราะห์ การศึกษาคนตาบอด ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการนำพาความเมตตาห่วงใยของผู้คนในสังคมมาสู่เด็กตาบอด และเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกระแสความคิดของสังคมที่มีต่อคนตาบอด มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยได้รับอนุมัติการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ทรงรับมูลนิธิไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ จึงเปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นำมาซึ่งความปิติแก่คนตาบอดทั่วไปและมูลนิธิเป็นอย่างยิ่ง กระทรวงการคลังประกาศให้มูลนิธิเป็นองค์การสถานสาธารณกุศลลำดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สิบเอ็ด วิสัยทัศน์ คนตาบอดอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรี เข้าถึงสิทธิอย่างเท่าเทียมบุคคลทั่วไป ปรัชญา คนตาบอดมีสิทธิเท่าเทียมกันกับคนปกติโดยทั่วไป และเชื่อว่าคนตาบอดมีความสามารถเท่าเทียมกับคนปกติ สามารถฟื้นฟูและพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นได้ ถ้าให้โอกาสแก่พวกเขา พันธกิจ พัฒนาการจัดการศึกษา การอาชีพ ศักยภาพของคนตาบอด และการบริหารจัดการด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสังคม และสภาพแวดล้อม ที่ปราศจากอุปสรรค และทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม วัตถุประสงค์ มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ องค์การสถานสาธารณกุศล ลำดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นองค์กรที่มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการศึกษา ส่งเสริมการศึกษา ส่งเสริมอาชีพ ฟื้นฟูสมรรถภาพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการทางการเห็น ตราสัญลักษณ์มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สถานที่ตั้ง เลขที่ สองหนึ่งสี่ หมู่ที่สิบ ถนนมะลิวัลย์ ซอยประชารักษ์ ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น รหัสไปรษณีย์ สี่ศูนย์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  เพื่อส่งมอบความช่วยเหลือให้คนตาบอดได้อย่างทั่วถึง ครอบคลุมไปทุกภูมิภาคของไทย ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ มูลนิธิจึงจัดตั้งสำนักงานมูลนิธิสาขา จำนวน สิบ สาขา ในพื้นที่ดังต่อไปนี้ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดลพบุรี จังหวัดนครนายก จังหวัดเพชรบุรี อำเภอชะอำ จังหวัดสงขลา จังหวัดเชียงราย และกรุงเทพมหานคร ซึ่งสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น สถานศึกษาที่มูลนิธิจัดตั้งขึ้นจำนวน สิบ แห่งประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มูลนิธิได้รับมอบที่ดินจากนายบุรินทร์บุริตระกูล จำนวน แปดจุดห้า ไร่ และสมาชิกคริสตจักรสุขุมวิทซอยสิบ กรุงเทพมหานคร และผู้คนที่รับรู้ข่าวสารการช่วยเหลือคนตาบอด ได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ เพื่อซื้อที่ดินเพิ่มอีก สามจุดห้า ไร่ รวมแล้วมีพื้นที่ สิบสอง ไร่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หน่วยงานการกุศลของเยอรมนีได้ก่อสร้างอาคารหลังแรกบนพื้นที่บริจาคแห่งนี้เพื่อจัดตั้งศูนย์พัฒนาการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น ต่อมามูลนิธิได้ยื่นขอจัดตั้งโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งแรกของมูลนิธิ ได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตั้งอยู่เลขที่ สองหนึ่งสี่ หมู่ สิบ ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สอง โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มูลนิธิจัดตั้งสถานสงเคราะห์คนตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อนขึ้น ณ เลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งสาม ซอยรามอินทรา สามสิบสี่ แยก สิบเก้า ซอยอยู่เย็น ถนนรามอินทรา แขวงท่าแร้ง เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ซึ่งได้งบประมาณจากกิจกรรมเดินทางไกลที่มูลนิธิจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยังไม่สิ้นซึ่งความหวัง ขอนแก่น กรุงเทพ ระยะทางประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เป็นเวลา สิบ วัน โดยมีเยาวชนตาบอดจำนวน สี่สิบ คน จากศูนย์พัฒนาศึกษาคนตาบอดขอนแก่นร่วมกิจกรรม และองค์การ ซี บี เอ็ม ช่วยรวบรวมปัจจัยทุนทรัพย์จากชาวเยอรมันมาเป็นค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างอาคาร จัดซื้ออุปกรณ์ และให้ความช่วยเหลือในการดำเนินงานต่อเนื่อง เป็นระยะเวลา สิบ ปี นอกจากนี้ยังมีโครงการ ฮิลตันเพอร์กิน ของโรงเรียนสอนคนตาบอด ฮิลตันเพอร์กินส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา มาให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการ และฝึกอบรมบุคลากรทำงานพัฒนาเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนด้วย ต่อมามูลนิธิเห็นว่าเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนควรได้รับการศึกษา จึงยื่นจัดตั้งโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราขึ้น และได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สาม โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มูลนิธิต้องการขยายการศึกษาไปในเขตอีสานใต้ จึงจัดตั้งศูนย์บริการการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมาขึ้น โดยได้รับบริจาคที่ดินจากนางมาลินคุวานนท์บริษัทโคยุหะมอเตอร์ จำกัด จำนวน เจ็ด ไร่ สองร้อย ตารางวา ณ เลขที่ หนึ่ สี่เก้า หมู่ หก ซอยวัชรปาน ถนนมุขมนตรี ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา และได้รับความช่วยเหลือจากจักษุแพทย์มาตินโคซินสัน ผู้ก่อตั้งมูลนิธิ Dark and Light Foundation Dark and Light ช่วยระดมทุนขอรับบริจาคจากชาวเนเธอร์แลนด์จำนวนเงิน เจ็ด ล้านบาท ตลอดจนได้รับเงินบริจาคจากประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา เพื่อใช้ในการก่อสร้างอาคารในครั้งนี้ด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ต่อมามูลนิธิจึงยื่นขอจัดตั้งโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมา และได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สี่ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก มูลนิธิได้จัดตั้งศูนย์การศึกษาและฟื้นฟูสมรรถภาพคนตาบอดจังหวัดร้อยเอ็ดขึ้น ซึ่งหลวงปู่ศรีมหาวีโร วัดประชาคมวนาราม วัดป่ากุง อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด บริจาคที่ดินจำนวน ห้า ไร่ ณ เลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ สิบ บ้านสันติสุข ซอยจันโทภาสอุทิศ ถนนราชการดำเนิน ตำบลดงลาน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด และได้รับเงินบริจาคจากชาวไทย และมูลนิธิ Dark and Light ประเทศเนเธอร์แลนด์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และทรงปลูกต้นอินทนิลบก เป็นที่ระลึกในการนี้ด้วย ต่อมามูลนิธิได้ขออนุญาตจัดตั้งโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ด และได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ห้า โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรี สืบเนื่องจากบ้านเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อนกรุงเทพมหานคร ซึ่งทำหน้าที่พัฒนาศักยภาพเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อน พบว่าเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนจำนวนหนึ่ง มีพัฒนาการที่ดี สามารถเข้าเรียนในระบบการศึกษาได้ และยังมีเด็กจำนวนกว่า ห้าสิบ คน ที่มีความพิการซ้ำซ้อนระดับปานกลางถึงรุนแรง และยังเป็นเด็กถูกทอดทิ้ง ไม่มีพ่อแม่ ไม่สามารถส่งต่อไปที่ใดได้ ทำให้สภาพของบ้านเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อนแออัด มูลนิธิจึงจัดตั้งโรงเรียนการศึกษาคนตาบอด และคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีขึ้น โดยนางกุสุมามินทขิน ทายาทนายโชติและนางมณีมินทขิน วรพิทยุทธ ได้บริจาคที่ดินจำนวน แปด ไร่ สอง งาน แปดสิบ ตารางวา ณ เลขที่ สาม หมู่ สิบเอ็ด บ้านดงจำปา ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี และเงินบริจาคจากมูลนิธิ Dark and Light ประเทศเนเธอร์แลนด์ จำนวน ห้าจุดเจ็ด ล้านบาท และมีผู้มีจิตศรัทธาอื่นๆ ร่วมบริจาคสนับสนุนเพื่อการก่อสร้างในครั้งนี้ด้วย โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรี ได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หก โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดธรรมสากลหาดใหญ่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มูลนิธิเริ่มดำเนินการก่อสร้างอาคาร โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดธรรมสากลหาดใหญ่ โดยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มูลนิธิได้รับบริจาคที่ดินจากนายถาวรพงษ์ประยูรและครอบครัว จำนวน สี่ ไร่ ณ เลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่หนึ่ง ซอยสาธุธรรม ถนนเพชรเกษม สี่สิบเอ็ด ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พร้อมทั้งเงินบริจาคจำนวน ห้าแสน บาท จากคุณนวลศรีสุวรรณประทีป และแพทย์หญิงวัฒนีเย็นจิต ตลอดจนมีผู้มีจิตศรัทธาท่านอื่นๆ ร่วมสนับสนุนจำนวน ยี่สิบ ล้านบาท วัตถุประสงค์ เพื่อจัดตั้งโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดธรรมสากลหาดใหญ่ เพื่อให้คนตาบอดใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีสถานศึกษา โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดธรรมสากลหาดใหญ่ ได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในการนี้ทรงปลูกต้นสะเดาเทียม ซึ่งเป็นพันไม้พระราชทานประจำจังหวัดสงขลาด้วย เจ็ด โรงเรียนธรรมิกวิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มูลนิธิได้รับบริจาคที่ดินจากนายแสวงเอี่ยมองค์และครอบครัวจำนวน เก้า ไร่ ณ เลขที่ หนึ่งสองแปด หมู่หนึ่ง ตำบลสะพัง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี เพื่อดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนการศึกษาคนตาบอด มูลนิธิมีความตั้งใจให้โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนการศึกษาวิทยาศาสตร์คนตาบอด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และพระราชทานชื่อว่า โรงเรียนธรรมิกวิทยา หมายถึง โรงเรียนที่มีซึ่งวิชาความรู้และการประพฤติในความดี โรงเรียนธรรมิกวิทยาได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แปด โรงเรียนการศึกษาเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนชะอำ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มูลนิธิได้รับบริจาคที่ดินจากคุณกุสุมาบีเคน มินทขิน จำนวน สิบ ไร่ หกสิบสอง ตารางวา ณ เลขที่ แปดสิบแปด หมู่สี่ บ้านห้วยหิน ตำบลเขาย้อย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี และดำเนินการก่อสร้างโรงเรียนการศึกษาเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนชะอำขึ้น บนพื้นที่แห่งนี้ เนื่องจากโรงเรียนสำหรับเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนยังมีไม่เพียงพอ กอบกับมูลนิธิพบว่าสถิติของเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนเพิ่มมากขึ้นด้วย มูลนิธิจึงจัดโครงการทอดผ้าป่ามหากุศล ปันรักให้น้องตาบอดพิการซ้ำซ้อน เพื่อระดมทุนก่อสร้างอาคารเรียนและอาคารประกอบ โดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้รับเงินบริจาคจำนวน สิบห้าล้านสองแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท โรงเรียนการศึกษาเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนชะอำ ได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เก้า โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดแม่สาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มูลนิธิพบว่ายังมีคนตาบอดในตะเข็บชายแดนภาคเหนืออีกจำนวนมากที่รอคอยความช่วยเหลือจากมูลนิธิยังไม่ได้รับการศึกษา มูลนิธิจึงจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล ปันรักให้เด็กตาบอดภาคเหนือตอนบน เพื่อระดมทุนในการจัดตั้งโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดแม่สาย เพื่อก่อสร้างอาคารเรียนและอาคารประกอบ โดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้รับเงินบริจาคจำนวน สิบสี่ ล้านบาท และพระกรุณาประทานชื่ออาคารเรียนว่า อาคารสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดแม่สาย เลขที่ สองหกหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลศรีเมืองชุม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในการนี้ทรงปลูกต้นมะขามป้อมอินเดียพระราชทาน สิบ วิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มูลนิธิได้รับบริจาคที่ดินจากนางวัชนีอินทจักรจำนวน สิบสอง ไร่ ณ เลขที่ หนึ่งเก้าสอง หมู่ หก บ้านไก่นา ตำบลสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เพื่อให้มูลนิธิจัดตั้งเป็นสถานที่ฝึกอบรมวิชาชีพสำหรับคนตาบอด เช่น การนวดแผนไทย หัตถกรรม เกษตรกรรม มูลนิธิจึงจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดขึ้น บนพื้นที่แห่งนี้ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มูลนิธิได้จัดตั้งโรงเรียนการอาชีพคนตาบอดขอนแก่นในพื้นที่นี้เช่นเดียวกัน ต่อมามูลนิธิได้ยกระดับการให้บริการขึ้น จึงเปลี่ยนชื่อ โรงเรียนการอาชีพคนตาบอดขอนแก่น เป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น ซึ่งเป็นสถานศึกษาด้านอาชีพสำหรับคนตาบอดแห่งแรกของประเทศไทย เปิดสอนหลักสูตรการจัดการสำนักงาน ดนตรี เทคโนโลยี และเกษตรกรรม เปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หน่วยงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดจำนวน หก หน่วย ประกอบด้วย หนึ่ง ศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาคนตาบอด ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า มูลนิธิได้ดำเนินโครงการผลิตสื่อการเรียนการสอน เพื่อรองรับและส่งเสริมศักยภาพการเรียนการสอนสำหรับคนตาบอด ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มูลนิธิได้จัดตั้งศูนย์ผลิตและบริการสื่อการเรียนการสอน โดยการสนับสนุนของรัฐบาลแคนาดา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ศูนย์ผลิตและบริการสื่อการเรียนการสอน ได้รับการยกระดับเป็นศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาคนตาบอด ภารกิจคือ การผลิตสื่อการเรียนการสอน อาทิ สื่ออักษรเบล สื่อภาพนูน สื่อเสียง สื่อดิจิทัล เป็นต้น ตลอดจนการบริการสื่อการเรียนการสอน การซ่อมบำรุง และการอบรมแนะนำการใช้อุปกรณ์ สื่อ สิ่งอำนวยความสะดวก และเทคโนโลยีต่างๆ สำหรับคนตาบอดและการจัดทำโครงการอันเกี่ยวเนื่องกับการผลิตและบริการสื่อการเรียนการสอน สอง ศูนย์เรียนรู้การฟื้นฟูสมรรถภาพคนตาบอดโดยชุมชน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เริ่มต้นงานฟื้นฟูสมรรถภาพคนตาบอดในชนบทที่จังหวัดมหาสารคาม ตามแนวคิดที่ว่า ชุมชนเป็นฐาน บ้านเป็นหลัก อาสาสมัครเป็นแรงเสริม คนตาบอดเป็นศูนย์กลาง ภารกิจคือ ให้ความช่วยเหลือคนตาบอดและผู้พิการในชนบท ในด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกาย การฝึกอาชีพ การกระตุ้นพัฒนาการของเด็กตาบอดก่อนวัยเรียน การอบรมผู้ปกครองในการเลี้ยงดูบุตรที่ตาบอด โดยได้รับบริจาคที่ดินจากบริษัทโคยุฮามหาสารคามจำกัด จำนวนสองไร่ ณ เลขที่ สองสี่สาม หมู่สาม ตำบลแก่งเลิงจาน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ก่อสร้างอาคารเพื่อใช้เป็นสำนักงาน และได้เปิดใช้อาคารในเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาม ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนครนายก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มูลนิธิได้รับบริจาคที่ดินจากนายสุกิจ นางรจนารื่นสุข จำนวน ห้าไร่ สามงาน เก้าสิบ ตารางวา ณ เลขที่ ห้าสิบห้า หมู่เก้า ตำบลป่าขะ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก มูลนิธิจึงจัดตั้งสำนักงานมูลนิธิสาขาจังหวัดนครนายก และศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนครนายก บ้านรื่นสุข เพื่อเป็นสถานที่ฝึกอาชีพ ฟื้นฟูสมรรถภาพ และเป็นบ้านพักอาศัยของคนตาบอดพิการซ้ำซ้อน โดยได้รับคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนที่ถูกทอดทิ้งและไม่มีครอบครัวจากโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีเข้ามาพักอาศัยและให้บริการเป็นกลุ่มแรก เปิดดำเนินการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการนี้ทรงปลูกต้นพะยูงเพื่อเป็นสิริมงคลด้วย สี่ สถาบันส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยได้รับบริจาคที่ดินจากนางวัชนีอินทจักรจำนวน สิบสอง ไร่ ณ เลขที่ หนึ่งเก้าสอง หมู่ หก บ้านไก่นา ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เพื่อฝึกอบรมวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้น เช่น การนวดแผนไทย หัตถกรรม เกษตรกรรมให้คนตาบอดที่สนใจ ห้า สำนักหอสมุดเบญญาลัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มูลนิธิจัดตั้งสำนักหอสมุดเบญญาลัย ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่สำนักงานสาขาจังหวัดนครราชสีมา วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาระบบการให้บริการออนไลน์ให้ครอบคลุมสำหรับกลุ่มเป้าหมาย รวบรวมความรู้ทางวิชาการที่เกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์สำหรับคนตาบอดทั้งในและต่างประเทศมาให้บริการในระบบห้องสมุดแห่งนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นองค์ประธานพิธีเปิดเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการนี้ทรงปลูกต้นหมากพร้อมทั้งพระราชทานนามอาคารแห่งนี้ว่า อาคารเบญญาลัย ซึ่งหมายความว่า อาคารแห่งความรอบรู้ หก สำนักประสานงานมูลนิธิ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มูลนิธิจัดตั้งศูนย์ประสานงานกรุงเทพมหานคร ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่สำนักงานสาขากรุงเทพมหานคร มีภารกิจประสานงานกับภาครัฐและภาคเอกชน ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา ระดับอุดมศึกษาของนักศึกษาตาบอด ปัจจุบันคือ สำนักประสานงานมูลนิธิ มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ดำเนินงานมาได้จนถึงปัจจุบันนี้โดยปัจจัยบริจาคของผู้คนในสังคมซึ่งศรัทธาในภารกิจช่วยเหลือคนตาบอดส่งผลให้คนตาบอดในประเทศไทยมีการศึกษามีอาชีพมีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นจำนวนมาก และมูลนิธิจะมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้ความช่วยเหลือคนตาบอดที่ยังรอคอยโอกาสนี้อยู่อย่างเต็มกำลังความสามารถตราบใดที่สังคมยังให้โอกาสเรา